พี่ตอนทำไมทำอย่างนี้อักไปไม่รับเพราะธุระธุระอะไรเป็นงานกับเพื่อนเพื่อนชื่ออ้ออ้อไหนมารีออคุยเรื่องโอ้โหถามเป็นชุดอย่างนี้ตั้งชื่อเรื่องไม่ทันหรอกเฮ้ยพี่รู้ปะตอนแรกที่พี่มาจีบฉัน <c oughs> ฉันเห็นหน้าพี่ฉันรู้สึกยังไงร,รู้เธออะหลงรู้แต่นี้ไม่ใช่เวลาที่จะมาชมเรื่องหน้าตาดีกันนะ ตอนไม่ว่างขนาดนั้นหรอกไอ้มันจัดงาวโอ้ขึ้นทีไรเหนือมาทุกทีเลยไม่ไหวจะทานเสน่ห์เลยนะไอหูตัวก็ว่ามันหน้าเฮียะตะกอนฉันกึดนะว่าคนหล่อตัวนี้ใส่บาดีถึงเรากว่ายนหน้าเฮียแต่บัะเดลวนะี่ไอผู้สูงชั้นเห็นละว่าใจหน้าเฮียก็เฮียได้เหมือนกันเสียใจมันต้องเสียใจ เสีถ้าตกลงจะหาหรือจะเสียใจเนี่ยหาไปเพราะฉันฉันจะเสียใจจอดไหนเม้นบอกในะไฮไฟว่าจะไปทําบุญเลี้ยงเด็กกำพร้าที่ต่างจังหวัดนี่คะแล้วทำไมไม่อยู่ที่นี่นอ๋อกลับมาแล้วแล้วพี่ผู้หญิงคนเสิรคนนี้เป็นใครอะคะ คนรักของตอนเราก็ระตูนล่ะกระตูนก,ก็เป็นคนรักของตอ้อนเหมือนกันพี่อย่าทำแบบนี้เลยค่ะพี่เลือกมาดีกว่าอย่าเลยอย่าบอกให้ตอ้อนเลือกเลยไี่อยากจะเลือกใครอยากเก็บไว้ทั้งสองคนเลยได้ปะก็คุณไม่อยากจะเชื่อเลย กระตูนต้องเข้าใจนะว่าทอ,อะ่ะเป็นผู้ชายหลันละ